นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เกือบเดือนครับผม
ก็ตั้งแต่ต่อยเสร็จก็ซ้อมต่อเลย
ซ้อมต่อเลยครับ
อืมแล้วใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นั่น
ก็มีเพชรนรินทร์กวางเพชรหนุ่มบางก็ดี แล้วก็พี่แสนวันชัยครับผม
พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบปีครับผม
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเนื้อตัวครับ
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักไปปล่อยมามากี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
อืมแล้ววันนี้มาสอบ พอดีหรือว่า
พอดีครับผม
ออกมาพอดีพอดีเลย
ครับผม
สบายสบายเนาะ
ครับ
แล้ววันนี้เราเจอวลีลิส
ครับผม
เคยเจอเขามาไหมยัง
ไม่เคยเจอครับ
อ๋อไฟต์แรกด้วย
ครับผม
แล้ววันนี้ชิงแชมป์
ชิงแชมป์ครับ
เออแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ศึกษาครับผม
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็ต่อยหมัดเตะขาแรงครับ
อืมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็อาจจะต้นๆก็เรื่อยๆครับผมค่อย
อืมก็ค่อยๆ
บีบเข้าไปยกสี่ยกห้า
อืมแล้ว แล้ววันนี้เรา คิดว่าน่าจะผ่านได้ไหม
น่าจะผ่านครับผม
อืมเราเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เพชรบูรณ์ครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องทางบ้านเพชรบูรณ์แล้วก็ทีมงานจิตรเมืองนนท์ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณมากครับน้องชาย
สำหรับทองสแกงามครับ
ครับผม